สิ้นสุดการรอคอยเจอกันอย่างแน่นอน ONE หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ที่ประเทศญี่ปุ่น ตอนนี้ในเพจ ONE Championship ได้มีการแชร์คู่ระหว่างรถถังกับน้องโอเนี่ยไปถึง ห้าพัน กว่าแชร์แล้วนะครับในเพจล่าสุดเนี่ยแล้วก็ในเพจรถถังเหมือนกันนะครับในเพจของเจ้าตัวเนี่ยแชร์ไปประมาณ สอง สาม สี่ ห้าพัน เหมือนกันครับบอกตามตรงคู่นี้เป็นคู่ที่หลายคนรอคอยอย่างแน่นอนครับ คู่นี้บอกตามตรงนะรถถังเนี่ยเล็กกว่าน้องโออย่างแน่นอนครับบนเวทีวันนั้นยังไงก็เล็กกว่าครับเล็กกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ และคู่นี้ผม sound check มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเสียงส่วนใหญ่เนี่ยมองน้องโอโบนะครับมองน้องโอโบกว่ารถถังเลยแต่ผมไม่มองอย่างนั้นครับผมมองว่าโอกาสแพ้ชนะเนี่ยเผลอๆน้องโอมีมากกว่าด้วยซ้ำนะครับเดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์ไปด้วยกันนะครับว่ามันคือยังไงนะครับโอกาสที่น้องโอจะชนะมากกว่านะฮะก่อนอื่นเนี่ยผมขอแนะนำนักชกทั้งสองคนให้ทุกคนรู้จักกันก่อนเลยนะครับใครรู้จักแล้วก็ดีส่วนคนไม่รู้จักก็ฟังไปพร้อมๆกันนะครับเริ่มต้นกันที่น้องโอเนี่ยสามสิบเก้าปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเซนติเมตรนะครับชกวันละทั้งหมดเนี่ยสิบหกครั้งนะครับแพ้สี่ครั้งชนะสิบสองครั้งและยังเป็นนักชกไทยคนแรกนะครับที่สามารถป้องกันแชมป์ในเวทีระดับโลกแห่งนี้ได้สูงสุดเป็นประวัติศาสตร์อีกด้วยนะครับบอกเลยว่าสามสิบเก้าปียังแจ๋วครับและนักชกที่เขาเคยแพ้ในเวทีวันเนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนอยากรู้นะครับว่ามีใครบ้างครับมีทั้งหมดด้วยกันสี่คนครับหนึ่งเลยนะครับตอนที่เสียแชมป์ให้กับเจ้าโจนาธานแอคเกอร์ตี้นะครับบอกเลยไฟนั้นก็หลงระยะนะครับสองนะครับตอนเจอกับนิโคตอนนั้นเนี่ยก็สับขานิโคจะเดี้ยงอยู่แล้วนะครับแต่ตัวเองก็พลาดมาดันหลับไปเสียก่อนนะครับแล้วก็สามนะครับแพ้เจ้าเคียมรันนปตินะครับเจอ footwork ของเคียมรันเข้าไปก็น้องโอก็แพ้ไปนะครับตอนนั้นแต่เป็นการแพ้แบบเบียดๆนะแล้วก็สี่นะครับแพ้ก้องธรณีตอนนั้นก็แพ้เบียดอีกเหมือนกันครับและเคยชนะใครบ้างใช่ไหมครับใน ONE Championship นะครับ คนแรกครับเคยชนะรถเหล็ก พี เค แสนชัยก็ถือว่ารถเหล็กเนี่ยเป็นมวยเบอร์ต้นๆของเมืองไทยเหมือนกันแล้วก็เคยชนะเสมาเพชรนะครับชนะเสมาเพชรแล้วเคยชนะน็อกด้วยนะครับแล้วก็ชนะฟิลิเปโลโบชนะเรียมเฮดิสันแล้วก็ชนะอาราวดีลามาสนอฟนะครับเอาตรงๆเลยผมว่าคนที่สมควรได้รับฉายา The Clicking Machine เนี่ยหนึ่งในนั้นที่ว่ากันตามตรงเลยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยหลายคนยกย่องให้เป็นซุปเปอร์เล็กนะครับแต่ผมกลับมองว่าควรที่จะเป็นน้องโอด้วยซ้ำนะครับถ้าเราดูจากรูปร่างหน้าตาของน้องโอเนี่ยเหมือนมวยไม่ฉลาดใช่ไหมครับผมเชื่อว่าหลายคนมองอย่างนั้นนะครับแต่ผมบอกเลยนะครับทุกคนมองผิดนะครับที่มองตัดสินจากหน้าตาของน้องโอหน้าตาของน้องโออาจจะไม่ฉลาดก็จริงนะครับแต่ผมบอกเลยหลายคนคิดผิดในสายตาผมเขาเป็นนักชกที่ถือว่าแก้เกมบนเวทีได้ดีเลยคนหนึ่งครับถ้าใครสังเกตตอนรอบสองที่เขาเจอกับก้องธรณีนะบอกเลยครับว่าเขาวางแผนมาได้ดีมากๆครับ โดยยกหนึ่งเนี่ยเราจะเห็นได้เลยนะครับว่าเขาวางแผนมาเตะขาหน้าของก้องและเป็นขาหน้าฝั่งด้านในด้านกระดูกหน้าแข้งปะทะกระดูกหน้าแข้งคือวางแผนเอากระดูกหน้าแข้งของตัวเองอ่ะมาเตะประสานงากับ ก้องธรณีนั่นก็แปลว่าอะไรรู้ไหมครับมันจะต้องมั่นใจขนาดไหนครับนักมวยคนนั้นครับที่ที่ไม่กลัวหน้าแข้งตัวเองเจ็บเลยนะครับ แต่เปล่าเลยนะครับคนที่เจ็บในแข้งเป็นก้องธรณีและเห็นได้ชัดเลยว่ากล้องเริ่มเคลื่อนที่ช้านะครับแล้วก็จังหวะด่งจังหวะดักของกล้องเนี่ยก็วืดไปหลายครั้งเพราะว่าเจอน้องโอ๋เนี่ยวางแผนมาเตะขาหน้าขาหน้ามีส่วนทำให้ออกหมัดได้ดีและไม่ดีด้วยนะครับส่งผลถึงการออกหมัดด้วยนะครับทำเอาเกมดักจังหวะสองของกล้องเนี่ยหายไปเลยนะครับพอเปิดมายกสองเนี่ยหลายคนสังเกตเห็นอะไรไหมครับก้องธรณีมาเปลี่ยนแผนเดินเร็วขึ้นเพื่อไม่ให้โดนน้องโอ๋เตะได้นะครับแน่นอนครับหลายคนก็คิดว่าน้องโอ๋จะเตะไม่ได้แต่เปล่าเลยนะครับตรงกันข้ามครับน้องโอ๋เตะได้ทุกระยะจริงถึงแม้ว่าจะโดนกล้องบีบระยะเข้ามาแต่น้องโอ๋ก็ยังสามารถเตะได้นะครับแน่นอนแหละครับพออีกฝ่ายหนึ่งมาเปลี่ยนแผนหลายคนก็คงคิดว่าเอ้ยน้องโอ๋คงต้องเสร็จแน่เลยแต่เปล่าเลยครับน้องโอ๋เปลี่ยนแผนเกมบนเวทีเลยนะครับน้องโอ๋เปลี่ยนเป็นมาเตะยัดท่อนแขนในระยะประชิดครับนั่นก็แปลว่าน้องโอ๋เนี่ยแก้เกมบนเวทีเองนะครับทำเอากล้องเนี่ยไปไม่ถูกเลยนะครับเห็นไหมครับว่าการแก้เกมบนเวทีของน้องโอ๋เนี่ยมันไม่ใช่แค่การวางแผนตอนให้น้ำอย่างเดียวครับเขาสามารถพลิกเกมบนเวทีได้เองอีกด้วยครับน้องโอ๋เนี่ยดันเตะได้เฉยเอาตรงๆเลยคือเตะได้ทุกระยะเลยโหดมากครับไม่ว่าจะเป็นใกล้ไกลกลางอะไรเตะได้หมดเลยนะครับแต่มันจะมีอยู่จังหวะหนึ่งนะครับที่น้องโอ๋เมาหมัดนะครับ หลายคนรู้ไหมครับว่าเป็นเพราะอะไรครับมันเป็นเพราะน้องโอ๋เตะไปแล้วกาดตึ้งเตะไปปุ๊บแล้วยกกาดสูงอ่ะหลายคนพอจะนึกภาพออกไหมครับเตะปึ้งแล้วยกกาดสูงเพราะว่าป้องกันโดนคู่ต่อสู้สวนโดนคู่ต่อสู้สวนมาใช่ไหมครับ แต่จังหวะนั้นน่ะกล้องยังไม่สวนนะจังหวะนั้นกล้องยังไม่สวยแต่อย่าลืมนะครับว่าจังหวะนั้นน่ะเราเตะไปโดนคู่ชกแน่นอนว่าถ้าคู่ชกชิงออกมาเนี่ยมันก็ต้องโดนเราเหมือนกันแน่นอนครับเป็นจังหวะที่กล้องชิงต่อยเอาแบบดื้อๆเลยและนี่แหละครับคือจุดอ่อนของน้องโอ๋คือเตะไปแล้วมักก้าวไปอยู่ในตำแหน่งออกอาวุธของศัตรูคู่ต่อสู้แบบไม่ movement ไม่ movement ตรงนี้แปลว่าไม่ฉากซ้ายฉากขวาเลยเตะไปแล้วยกการ์ดเฉยๆนะครับแน่นอนครับพอยกการ์ดเฉยๆเนี่ยคู่ต่อสู้ไม่ได้ขยับไปไหนถ้าเขาชิงมามันก็จะโดนเรามันก็จะทำ damage เราได้เหมือนกันครับเลยทำให้น้องโอ๋หลวมนะครับถ้าหลายคนจำได้วันที่น้องโอ๋แพ้เสียแชมป์ให้เจ้าโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ก็จังหวะแบบนี้เลยนะครับมันเสียมาจากจังหวะแบบนี้คือก่อนที่น้องโอ๋จะเตะเนี่ยถ้าน้องโอ๋อยู่ในระยะไกลเนี่ยน้องโอ๋จะก้าวสืบเท้าแล้วก็อาศัยเคลื่อนที่โดยเร็วออกแข้งไปแล้วเนี่ยยกการ์ดสูงเพราะไม่ให้ป้องกันคู่ต่อสู้สวนกลับคืนมาได้เข้าใจใช่ไหมครับเข้าใจภาพที่ผมพูดอยู่เนาะและรู้ไหมครับว่าทำไมผมถึงขยี้ในประโยคนี้ก็เป็นจังหวะนี้แหละที่น้องโอ๋เนี่ยพลาดนะครับเพราะว่าถึงแม้ว่าคู่ต่อสู้อาจจะไม่สวนในจังหวะที่น้องโอ๋เตะไปแล้วยกการ์ดสูงแน่นอนเขาอาจจะไม่สวนหรอกแต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าถ้าเกิดเขาสวนกลับมาหรือดักไม่ทันอะไรตอนนั้นจริงๆอย่าลืมว่าเราก้าวเข้าไปอยู่ในตำแหน่งระยะการโจมตีของเขาแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นคิดกลับกันถ้าคู่ชกชิงออกคืนบ้างล่ะถึงเราไหมแน่นอนครับถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับถ้าใครไม่เชื่อผมนะลองไปไล่ดูเทปดูได้เลยครับจังหวะที่น้องโอ๋โดนแฮกเกอร์ตี้ต่อยเสียแชมป์อ่ะก็มาจากจังหวะแบบนี้แหละครับที่จังหวะที่โดนกล้องต่อยแล้วเมาหมัดก็มาจากจังหวะแบบนี้เหมือนกันครับในจุดตรงนี้แหละนะครับถ้าผมเป็นน้องโอ๋นะครับถ้าสมมติว่าผมเป็นน้องโอ๋นะผมขอแนะนำไปเลยก็แล้วกันนะครับสมมติว่าน้องโอ๋เตะไปแล้วชอบยกการ์ดสูงอ่ะมันอ่ะถูกแล้วนะครับแต่น้องโอ๋ควรที่จะขยับซ้ายขวาด้วยนะครับเพื่อไม่ให้คู่ต่อสู้เนี่ยสวนกลับมาได้เพื่อป้องกันการหลงระยะของตัวเองด้วยครับคู่ต่อสู้ชิงออกคืนเนี่ยจะได้ไม่โดนอาวุธของคู่ต่อสู้นะครับแน่นอนแหละน้องโออาจจะหยุดหายใจ สองสาม วิอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับแต่ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยก็จะสร้าง จุดอ่อนเนี่ยให้รถถังเนี่ยมองเห็นจังหวะนี้ด้วยนะครับแน่นอนว่ารถถังเนี่ยมีศอกที่อันตรายและศอกรถถังเนี่ยเป็นการดักแล้วก็เป็นการชิงนะครับแน่นอนว่าถ้าเกิดน้องโอยังหลวมแบบนี้นะครับผมว่ารถถังน่าจะอาศัยลูกนี้แหละนะครับเพราะว่าจังหวะอื่นเนี่ยน้องโอแกไม่ค่อยหลวมไงแกหลวมอยู่จังหวะนี้จังหวะเดียวนะครับน้องโอชอบหลวมจังหวะนี้จุดอื่นเนี่ยแทบจะไม่มีเลยส่วนรถถังล่ะครับผมไม่ขอวิจารณ์อะไรมากมายครับการแก้เกมบนเวทีความเร็วความสดเนี่ยบอกตามตรงเลยนะครับ ได้เปรียบน้องโอเยอะนะครับบอกตามตรงเลยนะครับเปอร์เซ็นต์การชนะของรถถังเนี่ยแน่นอนครับมันดูอะไรมันดูมาจากอะไรมันไม่ยากครับดูเลยครับว่าอาวุธอันตรายของรถถังคืออะไรแน่นอนแน่นอนว่าสิ่งที่รถถังต้องการในเกมนี้ก็คือเปิดแผลแตกจากน้องโอครับถ้าเปิดได้โอกาสเนี่ยจะชนะแบบโคตรสูงเลยนะครับแต่ถ้าหากว่าน้องโอไม่หลุดไม่หลวมให้รถถังเปิดแผลได้ล่ะลองคิดกลับกันนะครับโมเมนตัมทุกอย่างเนี่ยมันจะตกไปอยู่ที่แข้งขวาของน้องโอเหมือนกันนะครับบอกเลยนะครับเพราะการที่รถถังจะไปชิงต่อยหรือดักต่อยน้องโอนั้นเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายขนาดเทียมรันนปติที่ออกหมัดได้เร็วเนี่ยก็ยังต่อยน้องโอลำบากครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่รถถังจะชนะน้องโอได้แน่นอนครับมันจะต้องมาจากศอกก่อนคล้ายๆเกมของซูเปอร์เล็กครับถ้าหากว่ารถถังเปิดแผลแตกไม่ได้ล่ะนะครับแน่นอนว่าโมเมนตัมเนี่ยมันจะไปเข้าแข้งขวาเพราะงั้นเนี่ยแผนการเอาชนะของทั้งสองคนเนี่ยต่างกันอย่างสิ้นเชิงครับรถถังต้องการ damage คือเลือดของน้องโอนะครับส่วนน้องโอก็ต้องการสาดแข้งขวานวดรถถังไปเรื่อยๆครับเพราะว่านวดไปเรื่อยนวดไปเรื่อยเนี่ยคะแนนมันก็อยู่น้องโออยู่แล้วนะครับโมเมนตัมวงนอกเนี่ยเป็นของน้องโออยู่แล้วนะครับส่วนโอกาสผู้ชนะของเกมนี้แหละครับผมมองไปที่ ห้าสิบ ห้าสิบ ครับเพราะว่าทำไมถึง ห้าสิบ ห้าสิบ ครับผมก็ยังไม่มั่นใจว่ารถถังเนี่ยจะเปิดแผลแตกน้องโอได้ไหมถามว่ารถถังจะน็อกน้องโอได้ไหมผมบอกเลยครับว่าเป็นเรื่องที่ยากมากๆและอาจจะเป็นไปไม่ได้ด้วยซ้ำนะครับเพราะเห็นแล้วว่าร่างกายของน้องโอเนี่ยสามยกตอนชกกับก้องธรณีบอกเลยครับว่ายกสี่เนี่ยยังชกได้สบายๆตรงกันข้ามครับก้องธรณีเนี่ยโอ้โหแบบจวนเจียนจะไปอยู่แล้วครับและถ้าหากว่ารถถังโดนแข้งสะสมแล้วเปิดแผลแตกน้องโอไม่ได้ล่ะลองคิดดูครับว่ารถถังจะยุบจะช็อตหรือเปล่าและนี่ก็คือบทวิเคราะห์ระหว่างน้องโอกับรถถังครับแล้วเพื่อนๆพี่ๆล่ะครับ เอฟ ซี ในนี้มองกันยังไงครับสำหรับคู่นี้ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยครับสุดท้ายนี้อยากฝากถึงแฟนๆ เอฟ ซี ทุกคนนะครับดูคลิปผมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับถ้าหากว่าไม่กดไลค์หรือไม่กดคอมเมนต์หรือไม่กดอะไรไว้เลยเนี่ยถ้าหากว่าชอบคลิปแบบนี้เนี่ยเวลาผมลงคลิปใหม่ๆไปเนี่ยเจ้าระบบ เอ ไอ Algorithm เนี่ยมันจะไม่นำคลิปของผมไปส่งถึงหน้าบ้านของพี่ทุกคนนะครับ